ก็วันนี้ก็ สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าเอียดก็จะพามาดู ของที่ป้าเอียดเป็กจะส่งให้ Fc นะคะ วันนี้ว่ามีอะไรกันบ้าง เนี่ย ก็ป้าเอียดก็มีแบ่งปันบางบางตัว ตัวไหนที่ บ้านป้าเอียดมีป้าเอียดก็พอที่จะแบ่งปันให้ วันนี้ก็มีอยู่หลายรายการเหมือนกัน สำหรับ Fc ปีโอย ขอบคุณมากมากค่ะปีโอยจากอวยฟางนะคะ เนี่ยวันนี้ป้าเอียดก็เป๊กไปให้แบบนี้ไม่รู้ไปถึงปลายทางจะเป็นอย่างไรลุ้นรอลุ้นกัน ค่ะแต่ว่าตอนที่ป้าเอียดเป๊กไปจากบ้านคือจะออกมาเรียบร้อย ดูดีหมด จะมีนางไหมพระนครแล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์ก ทับทิมแดง ฟักปูทองเอ้ยฟักปูเงิน แล้วก็อกลงแล้วก็พี่เสื้อชมพู แล้วก็มี ยางเผือกใบบัว องสุวรรณ บัวน้ำสตูล แล้วก็มี ทับทิมเม็ดใหญ่ หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้ป้าเอียดก็ลองใส่ยาไปปลูกดูไม่รู้กว่าจะตึง จะเหี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุนๆกันไปก่อน เนี่ย ไปก็เป็กได้ไปแก่นี้ เออมีน้องเล็กของเรากันเอ็นไหมไม่รู้ <laughs> น้องเล็ก ชายชล มีชายชลตัวเล็กไปด้วย มีตันชายแล้วก็มีเป็นวัว เป็นวัวก็มีเจ้าน้อยพระแป้งนกกระทา อีเน่า ทับทิมแดง เนี่ย ไปก็แป๊กก็แบบนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อย